กรุงเทพคริสเตียน สวัสดีครับ เราชื่ออะไร
นำนาย
หลินไข่มุกใบเตย
วันนี้พี่มีคำถามคือให้น้องจัดอันดับหนุ่มโรงเรียนไหน หน้าตาดีที่สุดสำหรับเด็กบางกะปิโอเคนะ โรงเรียนแรกอัสสัมชัญบางรักเราจะให้อยู่อันดับที่เท่าไหร่
สาม
เยอะนะ
สามเลยค่ะ
ต่อไปเทพศิรินทร์
ห้า
บดินทร์เดชา
สี่
ทำไมต้องสี่อ่ะยังมีคิดว่าแบบโรงเรียนอื่นดีกว่าเหรอ
น่าจะดี
น่าจะดีอยู่ต่อไปเตรียมอุดม
สองสองสอง
ต่อไปสวนกุหลาบ
หนึ่งก็ได้นะหนึ่ง
หนึ่งก็ได้ค่ะ
สามเสนวิทยา
เป็นเจ็ด
กรุงเทพคริสเตียน
หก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 
เซนต์คาเบรียล
แปด
แปดต่อไปลาซาน
เก้าโรงเรียนสุดท้าย
ต่อไปโรงเรียนสุดท้ายแล้วบางกะปิ สุดท้ายเปิดร้านพี่หน่อย
nana_banana0_ ค่ะ
lin_pantita_ sohmtdk0_mz3 ค่ะ zuiivey ค่ะ underscore สองตัว
ฝากกดติดตามวัยรุ่นมีของ ค่ะบ๊ายบาย